สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยแล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับแน่นอนครับต้องใช้คำว่าใกล้ถึงความจริงแล้วนะครับสำหรับหนังคายอ้อที่จะทะยานสู่80 ล้าน 80 ล้านบาทนั่นแหละครับทุกคนหลังจากที่เพจ Thailand Box Office Entertainment เนาะได้มีการออกมาเปิดเผยล่าสุดว่าหนังคายอ้อเนี่ยฉายมาภาพรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แล้วก็ประมาณ75 ล้านบาททุกคน75 ล้าน1แสนบาทก็ถือว่าใกล้ความจริงแล้วสำหรับเป้าแรกเนาะใช้คำแบบนี้ว่าเป้าแรกที่บอสโจยมนินทร์แล้วก็ทีมงานคายอ้อแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยได้มีการตั้งเป้าเอาไว้ว่าหากครบ80 ล้านบาทก็จะมีการจัดทำภาค 2 หรือไม่ใช้คำนี้นะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้รับการยืนยันที่แท้จริงหรือว่ายังเป็นทางการจากทางผู้บริหารหรือว่าทางผู้อำนวยการสร้างว่าจะสร้างเมื่อไหร่อะไรยังไงอะไรเงี้ยเป็นการตั้งเป้าเนาะแล้วก็จะสู่100 ล้านบาทได้หรือไม่เป้านี้เสี่ยนนท์พูดไว้เมื่อประมาณช่วงสัปดาห์2สัปดาห์ก่อนว่าหากถึงเป้านี้ก็จะบวชกันเลยทีเดียวก็ถือว่าอีกไม่กี่วันแล้วใช้คำว่าช่วงโค้งสุดท้ายปลายฤดูกาลแล้วจริงๆสำหรับหนังคายอ้อหนังของคนภาคอีสานหนังของวงการหมอลำหนังของบอสโจยมนินทร์หนังของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหนังของทุกๆคนที่เป็นคนภาคอีสานหรือว่าหนังของคนไทยทั้งประเทศเลยก็ว่าได้เพราะว่ามันไม่มีการเปิดเผยออกมาแล้วได้มีการฉายให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันแล้วก็อยากจะเชิญชวนครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูหรือว่าใครที่ดูแล้วยังไม่จุใจยังไม่เข้าใจพล็อตเรื่องดูแล้วยังงงอยู่อะไรอย่างเงี้ยย้ำแบบนี้ครับอยากให้เข้าไปดูรอบ2ทุกคนหรือว่ารอบ3อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราจะเข้าใจเนื้อเรื่องมากขึ้นเอาจริงๆแล้วอ่ะก็คือตอนแรกเรามีความคาดหวังเนาะเราอาจจะดูรีวิวเยอะไปหน่อยหรือว่าเราอาจจะตั้งเป้าไว้เยอะไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยส่งผลทำให้เรารู้สึกว่าเราคาดหวังคาดเดาอะไรอย่างเงี้ยส่งผลให้ผีหลอกด้วยอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยทำให้แบบยังไม่ได้เข้าใจพล็อตเรื่องมากนักแต่ถ้าเกิดว่าเข้าไปดูรอบ2รอบ3รอบ4อย่างที่นอนเนี่ยเข้าไปดูมาแล้วทุกคนก็ถือว่าเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าบอสโจหรือว่าผู้กำกับใหม่ภวัตรวมไปถึงภาพรวมของหนังคายอ้อเนี่ยต้องการที่จะสื่ออะไรในหนังเรื่องนี้ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมากทุกคนและแน่นอนครับมีแย้มๆออกมาแล้วว่าภาค2เนี่ยจะมีต่อหรือไม่ต้องติดตามครับเพราะว่าบอสโจยมนินทร์ได้มีการแอบคุยกับประธานห้างว่า หากครบ80 ล้านเนี่ยให้ไว้หนวดไว้เลยว่าภาค2มีอย่างแน่นอนแล้วก็ต้องแต่ว่าประธานห้างเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ยังคงเป็นปมยังคงเป็นปมปริศนาอยู่นะว่า มายังไงเป็นอาจารย์จากทางฝั่งไหนแล้วเป็นคนปลุกผีจากบ่อสร้างขึ้นมาใช่ไหมอะไรประมาณนี้มันก็อีกหลายๆมุมเลยทุกคนก็ถือว่านี่แหละครับอยากให้ทุกคนที่เป็น FC แฟนคลับสาวน้อยหรือว่าคนที่เข้ามารับชมคลิปในช่องศรีธนนชัยหรือว่าช่องของน้องนอนนี่แหละครับเข้าไปช่วยการผลักดันให้มันครบ80ล้านบาทก่อนภายในวันพุธนี่เลยก็ได้เพราะว่าวันพุธนี้เป็นวัน Movie Day ทุกคนตั๋วหนังถูกแน่นอนเริ่มต้นที่79บาททั่วประเทศก็ต้องเข้าไปร่วมรับชมรับฟังกันครับสำหรับหนังคายอ้อเนาะแล้วก็ประเด็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสักนิดหนึ่งวันนี้พักอาศัยกันอยู่ที่บ้านหนองคูเนาะโดยการติดตามมาด้วยแม่กาโม่นั่นแหละครับเมื่อวานก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์แม่กาโม่ก็ถือว่านี่แหละครับได้ฟังมุมมองของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแม่ฮักที่มีความรักให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นฟังแล้วนั่นยิ้มตามฟังแล้วประทับใจฟังแล้วมีความสุขเวลาแม่กาโม่ได้เล่าเพราะว่าแม่กาโม่เนี่ยพูดถึงในเรื่องของในส่วนของตัวแทนที่ คนไทยที่ไม่เคยดูหมอลำมาก่อนในชีวิตเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแกเล่าได้น่ารักมากแล้วก็สะท้อนมุมมองของ FC แฟนคลับอีกหลายๆคนที่เรียกได้ว่าจะคล้ายๆแม่กาโม่นี่แหละเพราะว่าไม่เคยดูหมอลำมาก่อนเราจะไปดูหมอลำเราต้องเตรียมตัวยังไงอะไรประมาณนี้และแน่นอนครับก็ต้อง แสดงความ เป็นห่วงเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็อย่างที่บอกแหละครับเหตุการณ์รถเฉี่ยวชนนะเล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็อยู่ในการเคลมประกันกันแล้วแหละนี่แหละครับก็อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อก็อยากให้มีความระมัดระวังกันแต่ว่าพ่อเอกยอมรับว่าระมัดระวังอยู่แล้วแหละไม่ต้องซีเรียสกันแล้ววันนี้แล้ววันพรุ่งนี้นะ5 สิงหาคม 2568 เห็นแม่หน่อยบอกว่าจะได้รับรางวัลแม่ดีเด่นด้วยประจำปี 2568 ก็ต้อง รอติดตามกันว่าจะได้รับรางวัลในส่วนไหนอะไรยังไงจะไปรับมอบกันที่ไหนอะไรเงี้ยเพราะว่านั่นไม่ได้ทราบรายละเอียดจริงๆแล้วก็ถามคร่าวๆเฉยๆถามแม่หน่อยเป็น คร่าวๆได้แหละว่าได้รับรางวัลนี้แล้วจะรับที่ไหนแค่แม่ก็บอกว่ารับที่ศรีสะเกษ แต่เราก็ไม่รู้นะว่า มีพิธีกรรมหรือว่ามีพิธีการอะไรยังไงก็ต้องแสดงความยินดีด้วยครับแต่น้องอิ๋งแพงวันนี้ก็ถือว่าแอบมาไลฟ์สดให้กับพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันในช่วงบ่ายทั้ง2บ้านนะไม่ว่าจะเป็นบ้านดำของน้องอิ๋งแพงแล้วก็ บ้านแดงก็คือช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นี่แหละครับก็มีเข้ามาทักทายกันเล็กๆน้อยๆนะ ในส่วนของช่วงกลางวัน เพื่อที่จะทำให้พ่อแม่ FC เนี่ยได้หายคิดถึงกันบ้างหลังจากที่ได้มีโอกาสขึ้นมาทัวร์โปรโมทหนังคายอ้อกันตลอดสัปดาห์เลยก็ถือว่านี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งกำลังหลักนั่นต้องย้ำแบบนี้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นอีกหนึ่งกำลังหลักจริงๆในการขับเคลื่อนหนังคายอ้อแล้วบอกว่าเอ้ยทำไมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแวะไปรับรางวัลไม่ได้เหรออะไรเงี้ยบอสโจโปรโมทไปคนเดียวอะไรเงี้ยนั่นอยากจะ บอกแบบนี้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นอีกหนึ่งกำลังหลักจริงๆนะทุกคน ถ้าเกิดว่าไม่มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปโปรโมทช่วยหรือว่าร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีความคึกคักมากขนาดนี้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจในมุมมองเนาะก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ก็อยากจะหยิบยกบรรยากาศในส่วนของหนังคายอ้อที่จะดำเนิน กิจการด้วยตัวมันเองผ่านการขับเคลื่อนของ FC แฟนคลับผ่านการขับเคลื่อนของคอหนังผ่านการขับเคลื่อนของอุ๋งอิ๋งผ่านการขับเคลื่อนของบอสโจยมนินทร์แล้วก็องค์รวมใหญ่ๆดาราศิลปินมากหน้าหลายตาที่ขับเคลื่อนมาร่วมด้วยช่วยกันจนแตะ75ล้าน1แสนบาทแล้วทุกคนเหลือประมาณ4ล้านกว่าบาทก็ครบ80ล้านแล้วเชื่อว่าภาค2มาอย่างแน่นอนส่วนจะใครอยากจะเห็นเสี่ยนนท์หรือว่าพี่นนท์บวชเนี่ยดันให้ถึง100ล้านทุกคนแต่ต้องยอมรับกันแบบนี้ทุกคนมันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกแต่มันเกิดขึ้นแล้วนั่นก็คือสิ่งที่ เขารบกันหรือว่าเขาปะทะกันตามแนวชายแดนทำให้นี่แหละครับมันกระแสหนังมัน drop ลงไปช่วงหนึ่งจริงๆต้องยอมรับว่าตอนที่หนังคายอ้อกำลังมากับกำลังจะถึงขั้น peak แล้วนะทุกคนยิงกันก่อนมันก็เลยรู้สึกแบบว่า soft ๆไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่านี่แหละครับผ่านการผลักดันผ่านการช่วยกันจนทะยานมาสู่80ล้านบาทแล้วก็ถือว่ารอดตายแล้วอุ๋งอิ๋งเป็นไทยแล้วใช่ครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นไทยแล้วแล้วก็พ่อแม่ FC หลายๆคนก็น่าจะประทับใจในส่วนของตัวเลขที่มัน ไม่ขาดทุนนั่นแหละครับก็คือเอาใจช่วยกันมาอย่างต่อเนื่องเนาะส่งผลทำให้หนังคายอ้อกำลังจะครบ80ล้านบาทแล้วก็กำลังจะมีภาค2หรือไม่ก็ต้องรอติดตามความเคลื่อนไหวของบอสโจยมนินทร์แล้วก็ต้องร่วมส่งกำลังใจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแน่นอนว่าหลังจากนี้ก็อาจจะมีงานเล็กๆน้อยๆแล้วในส่วนของการเปิดวงหรือว่าอะไรยังไงก็ต้องรอติดตามว่าจะเข้าโดมไปซ้อมได้เมื่อไหร่อะไรยังไงเพราะว่าเปิดตัวพระเอกไปแล้วก็คือพี่ออฟสุรพลนั่นแหละครับใช้คำว่าเหมาะแล้วก็ mass กับออมแอมเพชรบ้านแพงมากกับโชว์นั่นนึกภาพตามนึกภาพออกว่า โชว์วัฒนธรรมของสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้น่าจะอลังการน่าดูเนื่องจากออฟสุรพลก็สายวัฒนธรรมออมแอมเพชรบ้านแพงก็สายวัฒนธรรมส่วนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ต้องพูดถึงครับสายเรตติ้งเป็นหัวหมู่ทะลวงฟัน ร้องเพลงไหนอะไรยังไงพ่อพ่อแม่ FC รับชมด้านหน้าเวทีกันแน่นขนาดอยู่แล้วสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยมหัศจรรย์น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแน่นอนครับไม่มีอะไรมากคลิปนี้มาเล่ากันสบายๆนะหลังจากที่ไม่ได้มีโอกาสอัดคลิปให้กับพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันเลยเพราะว่าทำงานตลอดทั้งวันแน่นอนครับหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงการหมอลำหรือว่าหนังคายอ้อก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าให้กับพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ